สวัสดีค่ะ เจอกับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะ วันนี้คือตอนแรกว่าแพทว่าจะขึ้นดอยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นนะคะ ฝนตกค่ะ ดูบรรยากาศตอนนี้ ฝนตกแล้วทีเนี้ยจะมาหาน้านะคะ แล้วก็ผ่านมาร้านนี้พอดีเลย นี่ร้านป้าพินนะคะ นี่ ย่ามสวยๆค่ะ นี่เป็นผ้าทอมือนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่180 บาทนะคะ เล็กใหญ่ เล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ความกว้างจะอยู่ที่4เลย4เดี๋ยวเราแป๊บนึง ต้องวัดเผื่อมีคนถามมีคนสนใจ นี่ ความกว้างอยู่ที่11 นิ้วครึ่งนะคะ ดูนี่ความยาว ต้องจากตรงนี้30 32ค่ะนี่ อันนี้180นะพี่ อันเนี้ยเป็นย่ามทอมือหมดเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยสีดู อันนี้ก็สวยนะแบบเนี้ย อันนี้คือนวัตกรรมใหม่ที่เขาทำมานะ เนี่ยแบบนี้ค่ะเท่ๆเลย แบบนี้เลยนะคะ หรือแบบถ้าใครชอบแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าใครอยากได้แบบนี้ก็ได้ อันนี้ราคาเท่ากันค่ะ180นะคะ180โอ๊ยขอโทษค่ะ180เท่ากัน สีชมพูมีหลากหลายสีนะคะ อันเล็กก็มีนะ อันเล็ก มีไหนละอันเล็กนี่แก นี่ค่ะอันเล็ก อยู่ที่40 นิ้ว ความยาวก็เดี๋ยวนะ อยู่ที่9 นิ้ว ไม่ใช่49 9 นิ้วครึ่ง นี่ประมาณนี้ เล็กใหญ่หมดนะคะ อันนี้150 บาท ถ้าเล็กนะคะ150 บาท ถ้าใหญ่นี่180 บาทนะพี่ แล้วไม่พอดู ใครอยากได้เสื้อเดรสสวยๆ คือจะบอกว่าผ้านิ่มมาก ผ้านิ่มมากเลยค่ะ ใส่รองเท้าบูทไปทำนา <laughs> ใส่ชุดยาวๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าแบบเนี้ยซื้อมาแบบก็แพงพอสมควรแล้วไปทำนาไม่ได้นะพี่ ต้องแบบชุดแบบลุยๆขาดๆหน่อยๆนะพร้อมทิ้งถ้าทำนานะ นี่ชุดสวยมากเลยเสียดายมาก วันนี้ว่าตอนแรกว่าจะขึ้นดอยค่ะ แต่ไม่ได้ขึ้นนี่เสื้อเห็นไหมคะ นี่ผ้าโพกหัวอย่างที่คุณแม่แพทใส่ตลอดเวลา สวยมาก นี่นะคะผ้าโพกหัวเนี่ย อันนี้เราสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิง ไม่ใช่เราสามารถใส่ได้ทั้งคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ายังไม่แต่งนะคะเนี่ยเวลาเราโพกเราก็ทำแบบนี้ แล้วก็เอามาแบบนี้ ต้องทำให้สวยๆก่อน แล้วก็ทำ ขึ้นแบบนี้ เนี่ย ก็จะประมาณนี้แล้วก็เอาด้านนี้ขึ้นอีก ด้านนี้เสร็จแล้วก็ทำด้านนี้ขึ้น ทำให้มันสวยๆอ่ะ ต้องส่องกระจกด้วยนะเวลาทำอ่ะเพราะไม่งั้นมันจะไม่สวย อันนี้หนูก็ไม่เห็นกระจกนะ มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ใส่กับชุดกะเหรี่ยง ใส่ได้ทั้งคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ายังไม่แต่งนะคะ เพราะคุณแม่ก็แต่งงานแล้วคุณแม่ใส่ได้ตลอดนี่ค่ะ ชุดคนที่แต่งงานแล้ว นี่ อันนี้คือชุดที่เขายังไม่แต่งงานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่สมัยนี้ส่วนมากผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานคือใส่ชุดขาวนะคะใส่ชุดขาวผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็สามารถใส่ได้ แบบนี้เลยนี่ค่ะ อันนี้เป็นลายโบราณ ลายโบราณที่แบบหายากมากเลยตัวนี้นะคะ สวยมากด้วยนะ สวยมากเลย ใครอยากได้นะคะ สั่งได้นะ เดี๋ยวแพทมาเอาให้มาซื้อให้นะคะ ตรงนี้มีหลายแบบมากข้างใน มีหลายแบบมากมีเสื้อคลุมแบบนี้ก็มีค่ะเนี่ยเสื้อคลุม อันนี้เป็นผ้าทอมือหมดเลยนะคะเป็นผ้าทอมือแล้วก็อันนี้เป็นลายโบราณเป็นเสื้อคลุมอย่างเงี้ยค่ะเป็นเสื้อคลุม สวยมาก แวะมาดูได้นะคะคนที่แบบผ่านนะอันเนี้ยถนนก็คือตรงร้านตรงนี้นะคะจะอยู่ตรงป่าปูนะคะถ้าเราอยู่ทางสายแม่เสลียงถ้าเราอยู่ทางเชียงใหม่เรามาทางฮอดแล้วก็ผ่านมาก็จะอยู่แถวๆนี้ค่ะร้านป้าพิน พอดีแวะมานี่เสื้อคลุมอุ้ยสวยมากเลยดู นี่เห็นไหมคะใส่ผ้านี่ด้วยไม่ใช่กำมะหยี่ เนี่ยค่ะเป็นลายโบราณเป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมสวยๆ ใส่แบบนี้ค่ะเสื้อคลุม นี่เหมือนเป็นสร้อยด้วยนะเนี่ย อันนี้เป็นสร้อยละว้านะพี่นี่เห็นไหม อันนี้เป็นสร้อยคอละว้านะคะถ้าใครไม่รู้จักนะ ทำไมถึงรู้จักล่ะคะรู้จักค่ะ นี่สวยไหมสวยไหมสวยไหม เนี่ยค่ะถ้าใส่ก็จะประมาณนี้
แล้วพี่โออยู่ไหนน่ะ
อันนี้เป็นลายแบบยกดอกอันนี้เขาทอเอานะคะตัวเนี้ยเขาไม่ได้พิมพ์มาแล้วเนี่ยเขาทอเอา แล้วก็มีสร้อยด้วย เนี่ยเรามัดตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมคะลวดลายสวยมาก แขน ก็จะประมาณนี้ค่ะถ้าใส่กับรองเท้าบูทได้นะคะ <laughs> แล้วแต่นะคะคราวนี้เขาเรียกว่าสไตล์ใหม่ในการแต่งตัวนะคะใส่รองเท้าบูท บูทนี่คือตอนแรกว่าจะขึ้นดอยแต่ไม่ได้ขึ้นนะคะ
ที่เดือนกองมูนั่นไม่ได้ไปนานแล้วนี่เป็นเดือนแล้ว
สวยๆทั้งนั้นเลยผ้าแบบ เสื้อละหูก็มีนะคะเสื้อละหูเสื้อแบบโม้งก็มีหมดเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หูก็มีนะคะเสื้อละหูเสื้อแบบโม้งก็มีหมดเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หมวกก็มีเห็นไหมคะเสื้อละหูแบบ นี่สวยมากใครอยากได้นะมาดูได้ เสื้อคลุมเยอะมากผ้าถุงก็มีย่ามก็มี วันนี้คุณป้ายังไม่ว่างนะคะยังไม่ว่างคุยกับแพทคุณป้าก็เป็นกะเหรี่ยงเหมือนแพทนะเป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันเป็นปากกยอเหมือนกันค่ะแล้วก็ที่เขาทำเนี่ยเขาทำเป็นกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี้ยค่ะแล้วก็ให้ชาวบ้านทำแล้วก็มาฝากขายที่นี่ค่ะคือ เป็นรายได้ของชาวบ้านนี่แหละค่ะที่จัดกลุ่มกันขึ้นมานะคะพี่ๆคนไหนที่มาแล้วอย่าลืมแวะมาดูร้านนี้นะคะพอดีผ่านมาแล้วก็เลยมาแวะแล้วก็เห็นว่าโอ้เสื้อผ้าเยอะมากเลยอีกอย่างมันเป็นเสื้อผ้าที่แบบลายกะเหรี่ยงทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นกะเหรี่ยงกันแล้วก็เลยแบบอยากให้พี่ๆทุกคนได้รู้จักร้านนี้นะคะหรือว่าถ้าใครอยากได้นะคะก็แบบแวะทักมาที่แพทก็ได้นะถ้าอยากได้ตัวไหนตัวไหนเงี้ยก็ทักมาได้เลยเดี๋ยวแพทจะมาซื้อให้ที่นี่เลยนะคะเดี๋ยวจะส่งให้ค่ะ ดูกันได้นะคะนี่เดี๋ยวให้ดูแบบรวมๆไปเลยนะคะ ให้ดูแบบรวมๆไปเลยค่ะนี่เห็นไหมคะลายผ้าแบบสวยมากเลยนะ เยอะมากพอดีวันนี้ได้มีโอกาสแวะผ่านเข้ามานะหนูว่ามันสวยดี นี่เห็นไหมคะเสื้อเนี้ยสวยมากเลย อันนี้เราใช้ลูกเดือยนะ อันนี้เป็นลูกเดือย
สองคน
ลูกเดือยสวยมาก แล้วก็เป็นเสื้อคลุมนะคะ เป็นเสื้อคลุม ใส่รองเท้าบูทใส่อีกก็สวย น่าจะสวยอยู่ นี่นะคะ ก็เป็นเสื้อของผู้ชาย ที่จริงผู้หญิงก็ใส่ได้นะพี่ แบบคือเราใส่แบบใส่เป็นเดรสไปเลยค่ะ ใส่เป็นกางเกงขาสั้นก็สวยมาก อันนี้เป็นเสื้อผู้ชายนะ นี่พี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเสื้อผู้ชายนิ่มๆนะคะ ก็ สั่งได้นะคะ สั่งได้สั่งได้เดี๋ยวแพทมาหาซื้อให้เพราะว่าใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆกันเองนะคะ บ้านน้าก็อยู่แถวๆนี้ค่ะ นี่แล้วก็มีตรงนี้อีกตรงนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผู้ชายเหมือนกัน นี่ใช่หมดเลย ดูลายค่ะ อันนี้ลายแบบ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ลายทอยกดอก มีหลายแบบมาก ไม่พอเสื้อตัวนี้นี่เห็นไหมคะ อันนี้แบบปักดอกกุหลาบได้แบบสวยมากถูกไหมนี่แดก
ค่ะ
นี่นะคะมูกาก็อยู่ป่าปูนี่นะคะ คุณน้าก็อยู่ป่าปูตรงนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีค่ะป้าพิมแก้ปัญญาเป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันนะคะ
เออ ว่าย้อย
เดี๋ยวไปแก้ปัญญา
ป้าพิมพา
ป้าพิมพาแก้ปัญญาจากพ่อเนาะ
ว่าย้อโอ้ปะปุ๊
โอ้ป่าปูป้าพิมพาอยู่ป่าปูค่ะเพิ่งมาเจอแบบเมื่อกี้หนูเข้ามาตอนแรกคุณป้านี่ว่าหนูอยู่ใต้
ค่ะ นึกว่าเป็นยาย่าค่ะเมื่อกี้
เป็นอะไร ตอนแรกอันคุณป้าไม่รู้ว่าหนูเป็นกะเหรี่ยงพอหนูแบบหนูก็เป็นกะเหรี่ยงนะเอาคุณป้าเป็นกะเหรี่ยงเหรอนี่ว่าอยู่ใต้ไม่ใช่อยู่ใต้แกบะยอแกบะยอแล้วเหมือนกันค่ะเดี๋ยววันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะมาแนะนำแล้วก็รู้จักกันเป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันนะคะเป็นกะเหรี่ยงอย่าลืมมาดูร้านนะคะร้านแบบเสื้อผ้าสวยมากนะหรือ
วันย้อเนาะ ค่ะ
ว่าถ้าใครอยากได้นะคะก็แบบสั่งที่แพทมาได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแพทจะมาหาซื้อให้นะคะเดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะแวะมาแบบนิดหน่อยแวะมาแบบทักทายกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ